สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนการสอนชุดวิชา ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า การพยาบาลพื้นฐานและการฝึกปฏิบัติการพยาบาล ซึ่งอยู่ในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสำหรับเจ้าพนักงานสาธารณสุข นะคะ ชุดวิชานี้มี หก หน่วยกิตนะคะ เป็นภาคทฤษฎี สี่ หน่วยกิต และเป็นภาคปฏิบัติ สอง หน่วยกิตนะคะ ในชุดวิชานี้ก็จะกำหนดสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไว้ในสองส่วนนะคะ คือ เรื่องของภาคทฤษฎีนะคะ ในชุดวิชาภาคทฤษฎีนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดหลักการการพยาบาลพื้นฐาน การประเมินภาวะสุขภาพ การตอบสนองความต้องการพื้นฐานด้านร่างกาย จิตใจสังคม และจิตวิญญาณของบุคคลและครอบครัว ในการทำหน้าที่และดำรงกิจวัตรประจำวัน การทำกิจวัตร การจัดสิ่งแวดล้อม การจัดท่า การเคลื่อนย้าย การใช้กระบวนการพยาบาล การสอนผู้ป่วย เทคนิคปลอดเชื้อและหลักการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ และการทำหัตถการต่างๆ เช่นการคาสาย ระบายต่างๆ การได้รับออกซิเจน การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำเป็นต้นนะคะ รวมถึงการสนับสนุนด้านการวินิจฉัยและการตรวจรักษา ส่วนในภาคปฏิบัตินะคะ เราก็จะฝึกปฏิบัติการพยาบาลโดยใช้กระบวนการพยาบาลตามหลักและเทคนิคการพยาบาลพื้นฐาน การดูดูแลการตอบสนองความต้องการพื้นฐานด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณของบุคคลและครอบครัว ในการทำหน้าที่และดำรงกิจวัตรประจำวัน การทำกิจวัตร การจัดสิ่งแวดล้อม การจัดท่า การเคลื่อนย้าย การใช้กระบวนการพยาบาล การสอนผู้ป่วย เทคนิคปลอดเชื้อ และหลักการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ การทำหัตถการต่างๆ เช่นขาสายระบายต่างๆ การให้ออกซิเจน การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ปฏิบัติการด้านสนับสนุนด้านการวินิจฉัยและก็การตรวจรักษาโดยคำนึงถึงสิทธิและความปลอดภัยของผู้ป่วย ความแตกต่างทางวัฒนธรรม หลักจริยธรรม จรรยาบรรณ และก็กฎหมายวิชาชีพ อันนั้นก็เป็นคำอธิบายชุดวิชานะคะ ทั้งในส่วนของภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะคะ วัตถุประสงค์ของชุดวิชาก็ประกอบไปด้วยข้อที่หนึ่งนะคะ คืออธิบายหลักการพยาบาลพื้นฐาน การประเมินภาวะสุขภาพของบุคคลและสนับสนุนด้านการวินิจฉัยและตรวจวินิจฉัยนะคะ และตรวจรักษา ข้อที่สองก็คืออธิบายความต้องการพื้นฐานด้านร่างกายจิตใจสังคมจิตวิญญาณของบุคคลในภาวะสุขภาพที่แตกต่างกัน ข้อที่สามก็คือฝึกปฏิบัติการพยาบาลตามหลักและเทคนิคการพยาบาลพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการพยาบาลคำนึงถึงสิทธิและความปลอดภัยของผู้ป่วย ความแตกต่างทางวัฒนธรรม หลักจริยธรรม จรรยาบรรณ และกฎหมายของวิชาชีพ ข้อสี่คือการประเมินภาวะสุขภาพของบุคคลและครอบครัว ข้อห้าคือปฏิบัติงานร่วมกับทีมการพยาบาล มีโดยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ วัตถุประสงค์นั้นก็เป็นทั้งหมด ห้า ข้อนะคะของชุดวิชาค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของวิธีการเรียนกันนะคะว่า เราจะมีการเรียนกันอย่างไรนะคะ ในเรื่องของภาคทฤษฎี ในเรื่องของวิธีการเรียนนะคะ ในภาคทฤษฎีนี้เราจะศึกษาผ่านสื่อผสมต่างๆ แล้วก็กิจกรรมเสริมการเรียนรู้ที่มหาลัยจัดให้นะคะ โดยไม่มีชั้นเรียนปกติ สิ่งแรกที่เราจะศึกษาก็คือสื่อหลักที่จัดทำขึ้นคือเอกสารการสอนประจำชุดวิชานะคะ ซึ่งแต่ละชุดจะมี สิบห้า หน่วย เราก็ศึกษาสัปดาห์ละหนึ่งหน่วยนะคะ เนื้อหาเนี่ยเราจะมีการแบ่งเป็นหน่วยเป็นตอนแล้วก็เป็นเรื่อง แล้วก็มีกิจกรรมท้ายเรื่องนะคะ ในในส่วนที่สองที่เราจะต้องศึกษาก็คือสื่อเสริมอื่นๆ ที่คณะกรรมการการบริหารชุดวิชาจัดทำขึ้นนะ เช่น e-learning และก็สื่ออื่นๆนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นักศึกษาสามารถทบทวนความรู้ได้ตามเวลาที่น้องศึกษามีความพร้อมในการเรียนรู้ แล้วก็มีการศึกษาค้นคว้าจากห้องสมุดนะคะ ซึ่งห้องสมุดของเรามีทั้งที่ตัวมสธ.เองที่ศูนย์วิทยาพัฒนาที่มุมมสธ.นะคะ ของห้องสมุดประชาชนทั่วประเทศนะคะ และในนั้นอันในเรื่องของศึกษาภาคทฤษฎีเนี่ยเนาะนักศึกษาต้องมีการวางแผนกำหนดวันเวลาแล้วก็ดำเนินการตามแผนนะเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนจะศึกษานี่จะต้องมีการทำแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียน ศึกษาแผนการสอนประจำหน่วยและประจำตอนนะคะ ศึกษาเนื้อหาในแต่ละเรื่องทำกิจกรรมท้ายเรื่องนะคะ ถ้าหากนักศึกษาทำกิจกรรมท้ายเรื่องแล้วตอบผิดก็ไปทบทวนเนื้อหาใหม่นะคะ เมื่อศึกษาเอกสารจนจบหน่วยแล้วก็ทำแบบประเมินผลตนเองหลังเรียนนะคะ ส่วนในภาคปฏิบัตินั้นเนี่ยเราจะใช้สถานที่ทั้งของที่มหาลัยเองและก็สถานบริการสาธารณสุขทุกระดับ นะคะ ทั้งในโรงพยาบาลและในชุมชนรวมทั้งสถาบันการศึกษานะคะ ซึ่งเราจะคัดสรรตามมาตรฐานที่สภาการพยาบาลกำหนด นะอันนี้ก็จะเป็นฝึกปฏิบัติการพยาบาลนะคะ ตามขอบเขตเรื่องของเน้นการพยาบาลพื้นฐานนะคะ วิธีการฝึกปฏิบัติการพยาบาลของเราจะมีสามลักษณะใหญ่ๆ อันที่หนึ่งก็คือการฝึกเสริมทักษะปฏิบัติการพยาบาลประจำชุดวิชานะคะ จะมีสิ่งที่ต้องทำสามส่วนใหญ่ๆ คือชมการสาธิตและสาธิตย้อนกลับ การปฏิบัติกิจกรรมการพยาบาลที่เลือกสรรที่ศูนย์การเรียนรู้ของสถาบันการศึกษาที่มหาลัยกำหนด อันที่สองก็คือจัดทำคลิปวิดีทัศน์กิจกรรมการพยาบาลที่กำหนดนะคะ โดยนัดหมายกับพยาบาลพี่เลี้ยงที่โรงพยาบาลต่างๆนะคะ แล้วก็ส่งคลิปนั้นเนี่ยเข้าไป ให้มหาลัยนะคะ อย่างน้อยสองวันก่อนวันฝึกเสริมปฏิบัติการพยาบาลผ่านการศึกษาด้วยระบบ e-learning นะคะ แล้วก็เข้าไปศึกษาวิดีทัศน์ของเพื่อนที่ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ แล้วถึงวันที่นัดหมายก็จะมีการฝึกปฏิบัติการพยาบาลผ่านระบบ e-learning เพราะร่วมกับอาจารย์นะคะ แล้วก็รับข้อมูลป้อนกลับ หลังจากนั้นนักศึกษาต้องไปฝึกปฏิบัติการพยาบาลกับพยาบาลพี่เลี้ยงต่อจนครบตามจำนวน ชั่วโมงที่กำหนดนะคะ อันที่สองก็คือการฝึกปฏิบัติการเสริมทักษะปฏิบัติการพยาบาลเฉพาะกรณีนักศึกษาต้องไปที่โรงพยาบาลโดยนัดหมายกับพยาบาลประจำการที่โรงพยาบาลที่นักศึกษาต้องการไปฝึกกิจกรรมที่นักศึกษามี เลือกผู้ผู้รับบริการนะคะที่มีกิจกรรมที่จะต้องฝึกเช่นนักศึกษาจะต้องฝึกการฉีดยาก็ต้องไปเลือกผู้รับบริการที่ต้องฉีดยานะคะแล้วก็ไปฝึกปฏิบัติตามนั้นนะคะโดยมีพยาบาลประจำการเนี่ยเป็นผู้ ลงนามรับรองนะในส่วนนี้นักศึกษาต้องเขียนรายงานการศึกษาสองฉบับส่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ อันที่สามก็คือการฝึกเสริมทักษะปฏิบัติการพยาบาลแบบเข้มนะคะอันนี้เราจะกำหนดให้นะสองครั้งโดยไปพบกับอาจารย์สอนเสริมที่มหาลัยกำหนด นะคะ แล้วก็ รับมอบหมายกรณีศึกษาจากอาจารย์นะคะครั้งที่สองของการฝึกเสริมทักษะปฏิบัติการแบบเข้มนี้จะถือเป็นการสอบภาคปฏิบัติการพยาบาลนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะที่จะฝึกเสริมภาคปฏิบัตินั้นเนี่ยนักศึกษาสิ่งที่ต้องทำก็คือกำหนดวันเวลาสถานที่ฝึกปฏิบัติการพยาบาล ซึ่งจะมีส่วนทั้งที่มหาลัยกำหนดนะคะให้แล้วก็ทั้งที่นักศึกษาต้องกำหนดเองโดยนักศึกษาจะต้องเป็นไปพูดไปนัดหมายกับพยาบาลพี่เลี้ยงและก็พยาบาลประจำการซึ่งเรามอบหมายไว้ให้นะคะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะเวลาไปฝึกปฏิบัติการพยาบาลนักศึกษาต้องแต่งเครื่องแบบตามที่เรากำหนดนะคะเราจะมีเครื่องแบบสำหรับนักศึกษามสธ.โดยเฉพาะนะคะ ต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะสมุดบันทึกปากกาความรู้จิตใจครอบครัวนะคะแล้วก็แบบฟอร์มแบบบันทึกต่างๆนักศึกษาทุกครั้งที่ไปฝึกปฏิบัติการพยาบาลต้องเขียนแผนกิจกรรมฝึกปฏิบัติการพยาบาลประจำวันแล้วก็แผนปฏิบัติการพยาบาลประจำวัน นะคะเมื่อไปถึงสถานที่ที่ฝึกเนี่ยนักศึกษาต้องลงทะเบียนเข้าฝึกปฏิบัติการพยาบาล แนะนำตนต่ออาจารย์พยาบาลพี่เลี้ยงหรือว่าหัวหน้าหอผู้ป่วยหรือว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือหัวหน้าเวรนะคะ มอบแผนกิจกรรมฝึกปฏิบัติการพยาบาลประจำวันและแผนการพยาบาลประจำวันนั้นให้อาจารย์หรือพยาบาลพี่เลี้ยงหรือพยาบาลประจำการนะคะดำเนินกิจกรรมตามแผนกิจกรรมปฏิบัติการพยาบาลประจำวันที่เรากำหนดขึ้น ประเมินผลการฝึกนะคะขอคำปรึกษารับข้อมูลป้อนกลับจาก อาจารย์พยาบาลพี่เลี้ยงหรือพยาบาลประจำการแล้วก็ให้ท่านลงนามรับรองการฝึกนะคะแล้วถ้าหากว่าเราไปฝึกพร้อมกับเพื่อนนะคะก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การฝึกปฏิบัติการพยาบาลกับเพื่อนนักศึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำจากอาจารย์ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัติการพยาบาลทั้งหมดนะคะที่นักศึกษาจะต้องพบอยู่สามลักษณะคือฝึกประจำชุดวิชาฝึกเฉพาะกรณีแล้วก็ฝึกแบบเข้ม นั้นในเรื่องของการประเมินผลนะคะเราก็จะมีการประเมินผลโดยคิดจากคะแนนนะคะ คะแนนร้อยละเจ็ดสิบหกขึ้นไปแล้วก็จะได้รับ เกรดเป็น H นะคะหรือ Honor นะคะ คะแนนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าก็จะได้ S นะคะหรือ Satisfy นะคะถ้าคะแนนต่ำกว่าร้อยละหกสิบก็จะได้ U ก็คือสอบตกนะคะ ถ้าหากว่าท่านนักศึกษาส่งงานไม่ครบนะคะ ก็จะได้ I นะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องมาลงทะเบียนเพื่อแก้ I นะคะในกรณีที่ทำงานไม่ครบถ้วนนะคะ นี่การคิดเกรดเฉลี่ยนะคะ ถ้าใครได้ S เนี่ยเราก็จะให้ค่าเฉลี่ยที่ สี่ นะคะ ถ้าได้ S เนี่ยนะคะ เราก็จะให้ค่าเฉลี่ยที่ สองจุดสามศูนย์ นั้นเวลาที่เราประมวลผลให้นักศึกษาสอบผ่าน นักศึกษาต้องมีคะแนนสะสมไม่ต่ำกว่า สองจุดสามศูนย์ นะคะ อันนั้นก็เป็นวิธีการเรียนการสอนนะคะ ที่เราจะจัดขึ้นสำหรับชุดวิชาการพยาบาลพื้นฐานและการฝึกปฏิบัติการพยาบาลนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาโชคดีนะคะ เมื่อเข้ามาเรียนแล้วขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามความต้องการ แล้วก็มีความสุขกับการเรียนนะคะ พร้อมๆไปกับการทำงานในหน้าที่ประจำวันของนักศึกษาค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ก็ไปศึกษาเอาจากคู่มือนะคะ ฝึกปฏิบัติการพยาบาลได้อีกนะคะ